สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่พี่น้องชาวสวนผลไม้ของเรานะครับ ก็เรียกว่าทั้งประเทศไทยก็ว่าได้ที่ได้รับอิทธิพลจากสภาวะที่เป็นฝนตกหนักฝนตกในลักษณะของเขาเรียกว่าฝนบอมก็คือตกหนักในพื้นที่ตรงนั้น และในระดับของปริมาณน้ำก็จะอยู่ในระดับ 100-200 มิล พี่น้องเกษตรกรครับ ประเด็นในส่วนของตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมีคำแนะนำหลากหลายทีเดียวที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นไปแก้ไขในส่วนของสถานการณ์ต่างๆ ผมเองนั้นก็ได้นำเสนอไปประเด็นคำตอบแรกแล้วเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของภาวะของลานีญานั่นก็คือปริมาณฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องและฝนตกยาวนานซึ่งเราก็ต้องยอมรับประเด็นตรงนี้ว่าในช่วงของเดือน สิงหาคมและเดือนกันยายนระดับอิทธิพลของลานีญานั้นสูงถึง 80% ใน 80% ตอนนี้ก็คือเป็นอิทธิพลของเขา ดังนั้นเราก็พอสรุปได้ครับว่า2เดือนนี้เนี่ยเราก็ยังเจอสภาวะส่วนหนึ่งคือฝนที่ตกหนักต่อเนื่องตกยาวนานแต่ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาย้ำว่าลักษณะของภาวะโลกร้อนลักษณะของฝนปีนี้เนี่ยจะแตกต่างจากในส่วนของในอดีตคือเรื่องในอดีตเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับมันเป็นประเด็นภาวะที่เปลี่ยนแปลงแล้ว นั่นก็คือลักษณะของฝนบอมก็คือตกหนักตกในพื้นที่ตรงนั้น ก็ทำให้ปริมาณฝนนั้นหนัก ภาวะณเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น2สถานการณ์ ปริมาณน้ำที่มากทำให้เกิดการระบายไม่ทัน ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงของฤดูร้อนหรือภัยแล้งที่ผ่านมาก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเตรียมในเรื่องของแหล่งเก็บกักน้ำไว้มากแต่ครั้นพอมาเจอสภาวะเหล่านี้ นอกจากน้ำป่าน้ำธรรมชาติก็ยังมีน้ำในสระ ที่เกิด ไม่สามารถรองรับได้ก็เรียกว่าฝายก็แตกสระก็พังกันประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณเวลานี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอธิบายนั่นหมายความว่า ภาวะของสวนไม้ผล ถ้าเราจะพูดถึงผลกระทบที่รุนแรงเนี่ยมันจะต้องเป็นพืชที่มีระบบรากตื้นก็คือทุเรียน ถ้าพืชที่มีระบบรากลึกอย่างมังคุดเนี่ยเขาจะมีความคงทนหรือทนทานได้นานกว่าอันนี้เฉพาะน้ำท่วม แต่ถ้าในกรณีที่ ได้อธิบายมาคือทั้งน้ำป่าทั้งเขาพังทั้งสระ พังฝายทำนบแตกอะไรก็ว่ากันเขาจะนำเอาดินฝุ่นดินเลนมาด้วยตรงนี้แหละครับจะเป็นความรุนแรงที่มากขึ้น ดังนั้นผมเองจึงอยากจะให้ท่านพิจารณาจากจุดตรงนี้คือถ้าน้ำท่วม1วัน1คืนเป็นน้ำใสน้ำสะอาดคือน้ำอย่างเดียวไม่มีดินเลนฝุ่นก็ไม่ได้เป็นไรไม่มีผลกระทบ แต่ถ้าหากว่ามีในส่วนของตรงนี้มาเราก็จะต้องจัดการเอาตรงนี้ออกไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้แนะนำในเรื่องของการใช้น้ำนะครับใช้น้ำไล่ดินฝุ่นดินเลนระบบรากก็จะไม่เสียหาย อันนี้คือการเปิด เพราะถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามในเรื่องของดิน เราจะทราบครับว่า ความสัมพันธ์ของระบบรากกับดินจะต้องมีความชื้นมีอากาศ เรื่องของอากาศนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่เรามองข้ามเพราะฉะนั้นการเปิดดินฝุ่นดินเลนออกไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พื้นดินนั้นได้รับอากาศน้ำระเหยขึ้นไปหรือน้ำระเหยลงด้านล่างเขาก็จะดึงอากาศลงไปก็จะทำให้ระบบรากทำงานได้ ทีนี้ประเด็นในความสำคัญตรงนี้เนี่ย เราต้องใช้เวลา พี่น้องก่อนครับ เราจึงแนะนำว่าการที่ท่านจะใช้เทคนิคก็คือน้ำเป็นตัวไล่เฉพาะในตำแหน่ง บริเวณโคนต้นอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ คือเราต้องเข้าใจพฤติกรรม โดยเราจะเน้นให้เห็นภาพในวันนี้นะครับว่าในกรณีของสวนไม้ผล ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเนี่ยพฤติกรรมอาการแสดงในด้านของภาษาความรุนแรงมันแสดงได้ในภาษาใบ คือถ้ากรณีน้ำท่วมขัง3วัน พี่น้องก่อนครับเราจะพบว่าใบนั้นกล้านใบสลดใบซีดใบเหลืองใบร่วง และเขาก็จะร่วงหนักหลังจากผ่านไปเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของสภาพในลำต้น พลังงานไม่มีระบบรากทำงานไม่ได้นะครับอากาศไม่มี นั่นเป็นประเด็นที่ทำให้เขาเกิดแสดงอาการรุนแรง แต่ถ้าในกรณีที่เกิดเป็นน้ำไหลผ่าน น้ำที่ไหลผ่านเนี่ยจะมีอากาศบางส่วนก็อาจจะทำให้ความรุนแรงลดลง เราก็คงจะต้องไปดูแลในเรื่องของภาษาใบอย่างเช่นใบเขาสลด ใบมีอาการ นิดหน่อย เราก็ไปเติมพลังงานให้กับใบ พลังงานเหล่านี้จะเป็นอยู่ในรูปของพวก กรดอะมิโน น้ำตาลคาร์โบไฮเดรต สารในกลุ่มของ biostimulant หรือจะเป็นกลุ่มอะโทนิกคือในกลุ่ม bio เนี่ยมันเป็นภาษารวมๆนะครับอย่างเช่นอะโทนิกก็เป็นไซโฟมิน BK ก็เป็นหรือจะเป็นตัวทีโน่ก็เป็น น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็อย่างเช่นคีโตบีนะครับฟรีเวย์กลูโคเมอร์ คือพวกกลูโคต่างๆน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้ก็เป็นพลังงานทางด่วนซึ่งเราเติมเข้าไปเพื่อให้ใบเขาได้รับในระหว่างที่เกิดสภาวะ น้ำเต็มพื้นที่ในดิน บางส่วนนะครับอาจจะมองว่า แล้วปัจจัยที่เราพ่นเนี่ยก็ไหนในโลกของสื่อโซเชียลเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ใช้แล้วมันจะเป็นโรคพี่น้องเกษตรกรครับ เอากันว่าการใช้เป็นการใช้ตามบทบาทหน้าที่และก็ไม่ได้ใช้อะไรต่อเนื่องมากมายจนกระทั่ง เขาจะต้องไปเจ็บไปป่วยเป็นโรคไม่ใช่ครับการตกค้างเหล่านั้นเนี่ย ในลักษณะของการเป็นไปได้ก็คือการใช้ต่อเนื่องและปัจจัยเหล่านั้นอาจจะขาดคุณสมบัติในด้านของความละเอียด ไม่ใช้เนี่ยจะตายแต่ถ้าใช้เนี่ยเขาจะอยู่รอด เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเติมเข้าไปทางใบเพื่อให้ใบได้รับพลังงานเพื่อการดำรงชีวิตก่อน พลังงานเหล่านี้ไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงผมจึงอธิบายตรงนี้เป็น ประการแรกก่อน ในส่วนของ กรณีถ้าหลังจากน้ำลด สิ่งที่เราจะต้องทำก่อน เป็นลำดับต่อมาก็คือการทำให้โคนต้นโปร่งให้อากาศถ่ายเทให้น้ำแห้ง นี่คือสิ่งที่เป็นหลักสำคัญในประการที่สอง ด้วยเหตุผลว่าราก จะทำงานได้ก็ต้องมีอากาศ เรื่องของธาตุอาหารยังไม่ต้องไปพูดถึงครับในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะเขายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปในระหว่างที่ระบบรากยังทำงานไม่ได้ มีประเด็นต่อมาก็คือแล้วปัจจัยที่เราจะ ลงไปช่วยล่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มที่สามารถลงไปในทางระบบรากได้เป็นปัจจัยทางระบบรากอย่างเช่นสารที่ใช้ในการเรียกราก จะเป็น humic acid fulvic acid ร่วมกันหรือจะเป็นในกลุ่มของ TK พัด TK ซอย1 TK 2เซอร์คอนหรือจะเป็นในกลุ่มของกรดอะมิโนที่เป็นในรูปที่ใช้กับ การกระตุ้นราก ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมาลงไปแล้วเขาจะไปทำให้ระบบรากได้รับพลังงาน แม้แต่ในกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานเรื่องของกรดอะมิโน เราก็สามารถที่จะให้ได้โดยการนำเอาไปละลายน้ำแล้ว พ่นหรือราดในทางระบบราก ตรงนี้จะเป็นการช่วยในระดับที่2หลังจากที่เรา ปรับโครงสร้างทางพื้นดิน ให้โปร่งให้โล่งให้อากาศถ่ายเทแล้ว ประเด็นต่อมาก็คือ หลังจากที่เขา ได้รับผลกระทบ เขาก็จะมีอาการ ลดปริมาณใบหรือมีอาการถ่ายใบตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเหตุผล2ประการก็คือสมมติว่าน้ำท่วมแล้วใบยังเขียวสดก็แสดงว่าพลังงานในต้นเขายังมีอยู่ แต่ถ้าผ่านไป ใบแสดงอาการเหลืองร่วงก็นั่นหมายความว่า พลังงานที่อยู่ในใบเนี่ยถูกใช้เพื่อการดำรงชีวิต เขาก็จะ ดึงจากใบเหล่าแก่เหล่านั้นนำมาใช้เพื่อการดำรงชีวิตในระหว่างที่เขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ ก็จะต้องสูญเสียใบไปอีกส่วนที่สอง หลังจากนั้น เมื่อผ่านภาวะ ฝนผ่านไป เริ่มมีอากาศมีแสงแดด พืชก็จะต้องปรับตัวเอง การปรับตัวเองก็คือภาวะของการสร้างใบรุ่นใหม่ เพื่อที่จะให้มาเพื่อการดำรงชีวิต ในสภาวะของใบรุ่นใหม่ตรงนี้แหละครับ เราจะเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าใบอ่อนชุดนี้เขาออกมานะครับคือลำดับที่1ก็คือใบเหลืองร่วงลำดับที่2ใบแก่ก็ลดปริมาณลงลำดับที่3แตกใบอ่อนปัจจัยทางใบจึงเป็นเหตุผลสำคัญในระหว่างที่ พูดกันตรงๆว่าในต้นเนี่ยไม่มีพลังงานเหลือเลยเพราะเขาเอาไปใช้ในช่วงที่น้ำท่วม ดังนั้นการใช้ปัจจัยทางใบจึงเป็นทางด่วนที่เราจะต้องให้ เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดีอะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ในกลุ่มของการที่เราจะให้นั้นเราก็ต้องเข้าใจครับว่ากระบวนการผลิตพลังงานของพืชที่จะเป็นแป้งเป็นน้ำตาลอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มีพนักงานเข้าไปจัดการ ดูแล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพก็คือกลุ่มจุลธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ครับเป็นกลุ่มธาตุรวมจะต้องไปทำงานร่วมกับธาตุหลัก ส่วนต่อมาเมื่อทั้งสองตัวมาทำหน้าที่รวมกันกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเกิดขึ้นผลิตเป็นน้ำตาลเป็นแป้งเป็นอะไรไป ส่วนตรงนี้คือลำดับ ที่เราจะต้องเติมในช่วงใบอ่อน กรณีของพลังงานทางด่วนต่างๆเราต้องให้อยู่แล้วร่วมกันไปในครั้งเดียวกัน ผมจึงฝากว่า ถ้าในกรณีที่ รากยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอคือหลังจากผ่านน้ำท่วมผ่านวิกฤตไปเนี่ยเขาก็ต้องสร้างรากใหม่ กรณีปัจจัยที่เราให้ทางระบบรากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนทางรากเป็น humic acid fulvic acid ต้องร่วมกันนะครับไม่ใช่ตัวเดียวหรือจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดิน TK พัท TK 2 TK 2เซอร์คอะไรก็ตามเนี่ยเป็นการไปทำงานให้รากทำงานใหม่เป็นการสร้างรากใหม่เพราะฉะนั้นในระหว่างตรงนี้เนี่ยทางใบจึงมีเหตุผลและมีความจำเป็นถ้าจะเปรียบเทียบกับคนเรานะครับ เปรียบเทียบกับคนเราก็คือการ ใช้ฉีดเข้าเส้นเลือด การให้น้ำเกลือการให้สารเคมีทางน้ำเกลือการเอายาเข้าไปในเส้นเลือดนั้นก็คือเป็นการรักษาภายในก็เปรียบเสมือนด่วนที่สุดก็คือทางใบ ที่เราเติมให้เขา และเมื่อเราเติมไปแล้ว สักระยะหนึ่งใบชุดนี้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่เองได้ตรงนี้เราจึงจะค่อยๆในลักษณะของการลดปริมาณการใช้ทางใบให้เขาทำงานเองโดยธรรมชาติทางระบบราก ประการต่อมาหลายท่านก็จะเน้นไปในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อ ราที่ติดมา กับในส่วนของน้ำ พี่น้องเกษตรกรครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยผมก็ยังคง มีแนวคิด ที่อยากจะให้ท่านเข้าใจว่า ถ้าในกรณีที่สภาพของภาวะ การท่วมขัง ของน้ำที่มีสภาวะความรุนแรง ประเด็นตรงนี้เนี่ยเรายังคงต้องรอให้สภาพของรากของดินเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่ปกติก่อน หลังจากนั้นเราค่อยมาพิจารณากันในเรื่องของการใช้สารเคมี ในการไปควบคุมเชื้อ เอาว่ากันว่าง่ายๆว่าถ้าต้นเขารอดเราค่อย ลงสารเคมีเพราะในสภาวะที่ต้นยังอ่อนแอนั้นบางครั้งเราคงไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าในกรณีที่ในสภาพสวนอย่างเช่นสวนทุเรียนของเราเนี่ย ได้รับผลกระทบเล็กน้อย สภาพใบก็ยัง ค่อนข้างจะยังดีอยู่ ประการนี้เราก็อาจจะลงสารเคมีในการลดปริมาณเชื้อ ประเด็นสารเคมีที่เราจะใช้เนี่ยมันก็แยกออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งคือยาเชื้อก็คือไตรซาน เวลาที่เราจะราดทางดินอะไรเราใส่ไตรซานไป1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตร ตรงนี้ เป็นวิธีการที่ดีและก็ช่วยได้อย่างแน่นอน นี่คือคำแนะนำของเรา ถ้าในกรณีที่ท่านจะเลือกสารกลุ่มที่2คือสารเคมี สารเคมีนั้น เราต้องเข้าใจครับว่าต้องมีการศึกษาพอสมควรเหมือนกันว่าสารเคมีกลุ่มใดที่สามารถนำมาใช้ในทางดินแล้วมีประสิทธิภาพ จะเป็นในส่วนของเทอราคลอจะเป็นในส่วนของเมทาลักซิล อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามารถนำใช้ได้ กรณีของในกลุ่มกรดฟอสฟอริก กรดฟอสฟอริกหรือฟอสโฟนิกอย่างเช่นโพลีอาฟอสนิวฟอส มีงานศึกษาด้านนี้ไหมก็มีครับสามารถที่จะนำไปพ่นฆ่าเชื้อได้นะครับแต่ก็เป็นการลดปริมาณเชื้อในระดับผิวดินหรือตำแหน่งที่เราพ่นลงไปซึมได้แค่ไหนก็จะได้แค่นั้น แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกลุ่มจุลินทรีย์หรือยาเชื้อไตรซานเนี่ยเขาจะอยู่ได้ยาวนานกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะพูดถึงประโยชน์ กรณีต้นที่ปกติ แล้วเราป้องกันเชื้อเราดำเนินการได้เลยนะครับก็ท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกในกลุ่มของชีวพันธุ์ไตรซานหรือจะเลือกเอาสารเคมีอันนี้เราดำเนินการได้และในการดำเนินการเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถร่วมไปกับกรณีของการใช้ปัจจัยอื่นในการลาดทางดินได้ไหมได้ครับ ซึ่งอัตรานั้นก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นถ้ากรณีในกลุ่มของเมทาลักซิลเนี่ยจะเอาอาจจะต้องใช้ถึง1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรถ้าเป็นในกลุ่มของฟอสโฟนิกหรือ โฟเลียฟอสหรือจะเป็นนิวฟอสอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะใช้ที่อัตรา500ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับ เพื่อป้องกันปฏิกิริยาในด้านของความร้อน ถ้าเป็นในกลุ่มของตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียมล่ะก็ได้ครับพี่น้องเกษตรกรถ้าท่านมีต้นทุนพอนะครับเราก็ใช้ที่อัตรา500กิโลกรัม ถึง1กิโลกรัม คือเรามีงานวิจัยด้านนี้เนี่ยรองรับอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ พิจารณาต้นทุนเพราะฟอสเอทิลเนี่ยมีทุกบริษัท นะครับจะเป็นเอลาฟอสทิลของเอราวันก็มีอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรา สามารถถ้าจะนำมาใช้ได้ในการลดปริมาณเชื้อในดินหลังจากสภาวะแต่ผมย้ำว่า กรณีของต้นที่แค่น้ำไหลผ่าน ต้นที่ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงเราก็น่าจะปฏิบัติได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มแปลงที่ได้รับภาวะรุนแรงเนี่ย เราน่าจะพิจารณาไว้ภายหลังหลังจากที่เรา จัดการแก้ปัญหาโครงสร้างทางโคนต้นทางกายภาพไปก่อน การใช้สารกระตุ้นรากไปก่อนและถ้าเขามีสภาวะที่เริ่มจะแสดงว่าเขาดีขึ้นเราก็ค่อยๆเอากลุ่มของปัจจัยที่จะไปลดปริมาณเชื้อนะครับ ปีนี้ ย้ำว่า พี่นักกรจะยังต้องเจอสภาวะตรงนี้ต่อไปอีกยาวนานนะครับทั้งในด้านเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนและไปจนถึงเดือนตุลาคมสิ้น เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมสิ้นเดือนไปนั้นภาวะอาจจะมีแสงเป็นตัวช่วย แสงแดดความเข้มของแสงความยาวนานของแสงก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาทำให้พืชหรือไม้ผลของเราเนี่ยกระบวนการสังเคราะห์แสงดีขึ้นเมื่อดีขึ้น เราก็จะพบว่า ภาวะของเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากว่าถ้าในสภาวะสวนที่ได้รับการ ผลกระทบทั้งไม่รุนแรงทั้งรุนแรงอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องให้เขาฟื้นตัว อยู่ในเดือนตุลาคมให้ดีที่สุดไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเรื่องของผลผลิตอย่าไปพูดถึงเลยนะครับ เพราะในสภาพต้นที่อ่อนแอทรุดโทรมแล้วยังจะเอาผลผลิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ สภาพต้นนั้นเสียหายหนักกลับไปอีก เราก็ค่อยไปดูพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของปลายฤดูแต่ว่า กรณีของสิ่งที่จะเป็นคำตอบได้ณวันนี้เวลานี้เนี่ย จึงเน้นย้ำว่า ลักษณะของภาษาใบ ในแต่ละพืชเขาจะแสดงอาการ แค่น้ำผ่านวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไปเติมพลังงานทั้งใบบ้างอะไรบ้างแล้วก็เคลียร์ในด้านของโคนต้นแต่ถ้า3วัน3คืนตรงนี้มีผลกระทบแน่นอนเพียงแต่ว่าความรุนแรงนั้นจะต้องไปอยู่ที่องค์ประกอบในด้านของ สิ่งที่เป็นตัวผลพลอย ตามมา หัวใจสำคัญครับบริเวณโคนต้นถ้าเป็นในกรณีที่เป็นฝุ่นบ้างดินเลนบ้างตรงนี้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ อากาศจะไม่สามารถลงไปในดิน อากาศจะไม่สามารถลงไปที่ระบบรากความเสียหายจะรุนแรงขึ้น นี่เป็นประเด็นที่ผมต้องย้ำเพราะมันมีฝายพังมีสระน้ำพังมีเขาพังตามลงมาแล้วสวนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ต่ำพื้นที่ลุ่มต้องให้ความสำคัญตรงนี้มากเป็นลำดับที่2นะครับจากกรณีลำดับที่1คือเติมพลังงานไปที่ใบก่อนลำดับที่2คือการเปลี่ยนโครงสร้างทางพื้นให้โปร่งให้โล่งให้แห้งลำดับที่3จึงจะไปกระตุ้นทางระบบรากนี่คือประเด็นสาระในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุก